สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้เราจะมาแกล้งคนใน Garena นะครับแกล้งเหมือนในพี่อันนั้นอะ KTZ TV ฮะอะไรจำไม่ได้ละ คือแกล้งแบบอกหักอะไรอย่างงี้ร้องไห้ด้วยเหมือนพี่คนนั้น พี่
เออ
ผมมีเรื่องปรึกษา
ว่า
คือ ผมอกหักอะพี่ คือมันมีผู้ชายคนอื่นอะ ทำไงพี่ดีพี่
แล้วไอ้ผู้ชายคนนั้นอ่ะ
เดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟังไว้พี่ก็คือ แฟนผมมามันให้เฟซมันมาใช่ไหมมันบอกว่า
เฟซใครเฟซไอ้ผู้ชายเหรอ
ไม่เฟซแฟนผมอะ
เออ
แฟนผมมันเคยให้มา
เออ
แล้วพอทีนี้มันบอกว่าแฟนผมพูดนะถ้ามีพิรุธอะไรอ่ะให้เข้ามา ตอนนั้นมันก็มีพิรุธไงแล้วก็ไม่ผมก็ไม่คิดอะไรหรอกคิดว่าแบบเออมันคุยกับพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
แต่พอทีนี้ มัน ก็เมื่อคืนอ่ะแหละ เข้ามานั่งคุยกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันบอกว่าแป๊บนึง บอกเดี๋ยวมาก็โอเคโอเค มันก็ออกจากทอล์กไปใช่ไหม
อืม
เที่ยงคืนแล้วก็ยังไม่นี่อีก ไม่มาอีก คือมันปิด Garena ไปเลยอะ
เองคุยกันนานยังอ่ะคนเนี้ย
นานแล้วตั้งแต่สงกรานต์แล้ว
เจอกันได้ไง
ก็ตอนนั้นไปเล่นแถวบางเมือง
อ๋อบ้านอยู่คนละที่กันเหรอ
ใช่
แล้วทำไงอะ
ไม่รู้อะพี่ มันมีอยู่สองข้ออะ คือทิ้งแล้วก็ง้ออะมีแค่เนี้ย
เองรักเขาปะล่ะ
ก็รักอะ
แล้วก็งอ
ไม่พี่คือมันได้ผู้หญิงเอ้ยผู้ชายคนใหม่แล้วไง
ไม่มีอะไร มันได้แล้วเหรอ
เออ
ไม่ใช่มันได้กันแล้วเหรอ
ก็น่าจะอย่างนั้นอะ
แล้วเองได้กับเขายังอ่ะ
อย่าง ก็เป็นแฟนมาแล้วไง
ถ้ามันได้กันแล้วแล้วเรายังไม่ได้ <laughs> ไม่รู้ว่ะ เป็นพี่นะเว้ย พี่จะบอกไงว่าพี่ไม่อยากให้เองไปนี่ด้วย
แกล้งร้องไห้ดีปะวะ
หาใหม่ ฮัลโหลอยู่ไหมเนี่ย
ยังอยู่พี่
เงียบไปเลย
มันจะดีเหรอพี่
อ้าวถ้าเขามีใหม่ได้เราก็ต้องมีใหม่ได้ดิ
ก็จริงอย่างที่พี่พูดแหละ
เออ ต้องไปง้อแม่งหรอก มันอยากกลับมาแล้วก็ถีบหัวส่งไปทีมึงก็บอกไปเลยว่ามึงยังมีใหม่ได้เลยทำไมกูจะมีไม่ได้ เองมีเฟซมันไม่ใช่เหรอ
ใช่มีแล้วแต่ว่าลบไปแล้ว
เองจะลบไปทำไม ปล่อยแม่งไว้งั้นแหละแล้วเวลาเองมีอะไรเงี้ย โพสต์แม่งไปเลย รูปฟงรูปเฟซไม่ต้องไปสนใจมันมันจะเข้ามาทำอะไรก็ปล่อยมันมันจะเข้ามาง้อก็ช่างมัน ด่าแม่งสวนเข้าไปอีก มันจะได้รู้ว่าเวลามันทำเราอ่ะ
เฉลยยังเฉลยยัง
มันรู้สึกยังไง เข้าใจอ่ะ
เข้าใจพี่
เออแต่พี่มีวิธีอีกวิธีหนึ่งเนี่ยพี่ไม่อยากไอ้นี่ แนะนำเอง
โอเค โอเคพี่บอกมา
วิธีนี้พี่ใช้บ่อย กระทืบแม่งเลยไม่รออะไรวะ
โหดเกิน
พี่ไม่สนใจหรอก
เฉลยยัง เราเล่นพี่ไม่มีหรอกทำคลิปอยู่
ฮะ
ทำคลิปอยู่ไม่มีหรอก
อ๋อ
โดนแกล้งแล้ว
แต่ถ้ามันมีจริงๆก็อย่างนั้นอ่ะช่างแม่งเลยครับ
ไม่ไม่ผมก็เคยเป็น
เออ ต้องไปสนใจแม่งอะผู้หญิงเยอะแยะ
พี่มีช่องเปล่า
หึ
พี่มี channel เปล่า
แนวอะไรวะ
YouTube อะมีเปล่า
แล้วจะทำยังไงอ่ะถึงจะได้ดูเองอ่ะ
ก็เข้าไปใน YouTube อะแล้วก็ค้นหาว่า MULTI_HERO
แล้วเองอันนี้อัดคลิปเกมเหรอ
ก็มีเกมกับ intro อะที่ทำ
คืออะไรวะ intro
ถ้าชอบก็ให้กดอ๋ออี
มานี่มาเราเล่นเลยดีกว่ามา
โอเค โอเคพี่แป๊บนึงเดี๋ยวเข้าเกมก่อน ชอบให้กดไลค์ชอบให้กดแชร์ชอบให้กด subscribe ให้ผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับไปละบาย